สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เสียงก็อาจจะแหบๆลงมานิดหน่อยเพราะว่าเจ็บคออีกแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้นะช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ Valor Pass นะคะซีซั่นที่ สี่สิบเอ็ด นะก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหานะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะคะ เมื่อปลดล็อกคัมภีร์ขั้นสูงอ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงราคาแล้วก็วิธีซื้ออะไรต่างๆค่ะ เราก็ยังไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่ายังไม่มีเงินนะคะ เราก็น่าจะซื้อเป็นราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะคะทุกคน แค่น่าจะเอาแค่สกินนะ
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกม แนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด ให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้นทีวีเจ็ด เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะ สำหรับใครที่มองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสกินตัว Valor Pass เนี่ยจะมีอะไรบ้างบ้างนะคะ โอเคค่ะ เจ็บคอนะ เสียงมันดึงๆนิดนึง คลิปนี้เช่นกดแชร์กดไลค์นะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สกินที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสาย carry ของเรานั่นเองฟินิกนะคะ นี่อ่านี่นี่นี่นะคะ เป็นสกินระดับ limited สีส้มนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่น่ารักปะสวยปะ โอ้โห น่ารักมากเลยทุกคนออกแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอะโอ้โห แค่สกินเดียวก็น่ารักแล้วอะถัดมานะคะเป็นสกินของตัวฮายาเตะนะ ขอดูก่อนฮายาเตะอยู่ตรงไหนนะ นี่อ่าเรามองข้ามไป นี่นะคะฮายาเตะ นี่ทุกคนฮายาเตะหน้าโหดมากเป็นสีระดับ limited สีส้มเหมือนกันนะคะ เพิ่มในรายการดาวน์โหลดละมา นี่โอ้โห ทุกคน ดูดิ ป๊าดหล่อเท่โคตรโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายอะกับสกินตัวฮายาเตะ ซึ่งเราอยากได้เพราะว่าเป็นฮายาเตะนะ สกินฮายาเตะสวยมาก และถัดมานะคะ mage อีกหนึ่งตัว ก็จะเป็นตัวตัวที่เราไม่ค่อยได้เล่นอะสักตัวหนึ่งนะ ตัวดาซี่นะคะ นี่ทุกคน มา นี่ เป็นอันนี้เป็น limited สีเขียวนะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์นะสอง skin เมื่อกี้ก่อนหน้านี้คือมีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า แต่ละเลเวลเนี่ยจะมี skin ตัวอะไรบ้าง แล้วก็วิธีซื้อวิธีทำภารกิจอะไรต่างๆนะคะสำหรับ Valor Pass ซีซั่นนี้นะ ซึ่งปกติเราซื้อทุกซีซั่นอยู่แล้วแต่คือ ขอกินข้าวก่อนนะคะ ขอเก็บตังค์ก่อน เพราะว่างบหมดนะคะ ใครสนใจก็ donate มาได้นะคะ อืม อ่ะทุกคนเรากดมาตรง Valor Pass ไปเลยอ่ะ ก็จะเจออะไรประมาณนี้นะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงสิทธิพิเศษนะคะสำหรับคนที่ซื้อซึ่งตอนนี้เราเหรียญเงินตายอยู่ที่ซีซั่นที่ห้านะคะอ่ะ เรามาดูซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะเพิ่มแบบจำนวน skin ฟรีที่เล่นได้ skin ฮีโร่อะไรอย่างนี้เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ได้เครื่องประดับโปรไฟล์อะไรอย่างนี้ด้วย ต่อไปเป็นกงล้อโชคชะตาก็คือต้องสะสมให้ครบ เก้าสิบ เลเวลก่อนนะทุกคน แบบเลเวลอะไรนะ เลเวล เก้าสิบ ก่อนนะคะ ถึงจะเอามาสุ่มได้นะ ก็คือจะเป็นแบบให้พูดว่าไงดี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอธิบายในคลิปนะ อาจจะเบอร์เบอร์นิดนึงนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นภารกิจนะคะ ก็ภารกิจก็มาทำภารกิจให้แต้มมันเนี่ย ตอนนี้เรามีอยู่อยู่ที่ Valor Pass ที่หกนะคะ แต่คือถ้าสมมุติว่าคุณเลเวลหนึ่งใช่ไหม แล้วคุณสะสม ห้าสิบ แต้ม คุณก็จะไปเลเวลสองเลยประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาดูภารกิจได้ ซึ่งภารกิจจะมีทั้งหมดประมาณ เก้า สัปดาห์นะคะทุกคน เก้าถึงแปด สัปดาห์อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าแบบฟรีก็มีนะทุกคน อ่ะเรามารับของรางวัลแบบฟรีก่อนนะ อ่า โอเค มารับรับ รับตามสายฟรีนะคะ คือเดี๋ยวค่อยไปเติมมาละกันนะ คือช่วงนี้จนนะคะ นี่ทุกคน ปลดล็อก Valor Pass เพื่อรับรางวัลพิเศษ อ่ะ เรามาดูพร้อมกันนะ เพื่อความตื่นเต้นนะ ตรงนี้ อ่ะ เลเวลที่หนึ่งแบบเสียเงินนะ จะเป็น skin ของตัวดาซี่นะคะ เลเวลสองจะเป็น อ่า บัตรค่าผลงานนะ ก็จะเหมือนแบบเป็นเพิ่มแต้ม คือสำหรับใครที่เติม Valor Pass นะ แล้วเก็บคัมภีร์ขั้นสูงเก็บ skin นะ คือคุ้มมากนะคะ แนะนำ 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 เลเวลสิบนะคะ เป็นเอฟเฟกต์วิ่งนะคะ สามสิบ วัน อ่า เราจะไปแบบเอฟเฟกต์ใหญ่ๆนะ และเลเวลที่ ยี่สิบ นะคะ จะเป็น skin ของตัวฮายาเตะนะคะทุกคน นี่ประมาณนี้ อ่า แล้วก็เลเวลยี่สิบห้านะ เป็นชิ้นส่วน skin ของฮายาเตะสีเขียวนะ อ่า เลเวลที่ สามสิบ จะเป็นเลือกหนึ่ง skin นะคะ หรือว่าเลือกเป็นเหรียญ อ่า เดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าเหรียญเอาใช้ทำอะไร อ่ะสำหรับใครที่ไม่อยากได้ skin นะ ให้แลกเป็นเหรียญแทนประมาณนี้ อ่ะ และเลเวลที่ สามสิบห้า นะ เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปสามสิบวัน สามสิบเก้า เป็นท่าเยาะเย้ยของดาซี่นะคะ สี่สิบ ก็เป็นเลือกหนึ่งฮีโร่นะคะ หรือแลกแลกเป็นเหรียญในตำนาน Valor Pass หนึ่งเหรียญนะ แล้วก็เลเวลที่ สี่สิบห้า นะคะ จะเป็นท่าเต้นฮายาเตะอ่ะ เลเวลที่ ห้าสิบ โอ้โห สกินเยอะจุกๆ เหมือนเราจะมีหมดแล้วนะ เป็นแลกของรางวัลนะคะ หรือเหรียญในตำนานหนึ่งเหรียญอ่ะ เลเวล ห้าสิบห้า นะคะ เป็นเอฟเฟกต์สังหาร สามสิบ วันอ่ะ เลเวลที่ หกสิบ นะคะ จะเป็นสกินของตัวฟินิกนะ หกสิบห้า เป็นอิโมจิฟินิกถาวรนะคะ เจ็ดสิบ เป็นอิโมจิของตัวฮายาเตะถาวร ซึ่งทุกคนเป็นโปรไฟล์วิบวับด้วย เป็นอะไรที่สวยมากนะคะ สวยมากสุดๆ สวยสุดๆ สวยบาดตาบาดใจบาดใจทุกอย่างอะทุกคน สวยจริงๆ สวยจริงๆ อันนี้ไม่แบบล้อเล่นไม่อะไรเลย อ่ะ ต่อไปนะคะ เลเวลที่ แปดสิบ นะคะ จะเป็นอิโมจิสกินฮายาเตะถาวร โอ้โห สวยมากอะทุกคน เราขออวยนะ เพราะเราพาซีซั่นนี้เราชอบมาก และเลเวลที่ เก้าสิบ นะคะ ก็จะเป็น อ่า ของตัวฟินิกเหมือนกัน เป็นวิบวับเหมือนกันนะ ใครสายฟรีก็มีนะทุกคน มันจะมีแบบบางช่องอะไรเงี้ย เราคิดว่าแนะนำนะคะ ให้เติมยังไงก็คุ้ม คุ้มกว่าแบบไปซื้อแยกแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวเรามาตรงนี้นะคะ เรามาดูกับแลกของรางวัล อันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะคะ อ่า เหรียญถ้าแลกก็จะได้เป็นเปิดเพื่อรับสกินถาวรหรือชิ้นส่วนสีน้ำเงิน เหรียญเอามาจากไหนอะ ใช้แลกตื้อๆเหรียญ Valor Pass สี่สิบเอ็ด มันมันต้องมาพร้อมกับ Valor Pass แน่นอน อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ Valor Pass ให้เติมแยกอีกทีนะ เราไม่ได้เติมนะ เพราะว่า เออไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะคะทุกคน ต่อไปเป็น อี เอ็กซ์ พี เนี่ย มันจะเป็นเนี่ย Extra Valor Pass อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ถ้าสมมติว่าทุกคนนะ ถึงเลเวล หกสิบ นะคะ ก็สามารถรับไอเทมกันไปเลยแบบฟรีๆ และได้เป็นกรอบโปรไฟล์ก็จะได้เป็นเหรียญด้วยทุกคน จะได้เป็นนี่นะคะ อิโมจิซานิสกุนิถาวร โอ้โห ต้อง ต้องรีบเล่นรีบเก็บนะ ต้องแบบ เออปลดล็อกสิทธิ์ ตึ๊ดๆๆๆ ถ้าซื้อล่วงหน้าเขาจะมีของรางวัลมาให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่า ซึ่งราคานะคะ มันจะมีอยู่ สอง ราคา มันจะมีแบบราคา สองเก้าเก้า นะคะ กับราคา ห้าสี่เก้า ซึ่งถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมนะคะ ซื้อราคาที่ ห้าสี่เก้า เนี่ย มันก็จะอัพไปเลยนะคะ ทันทีในเลเวลที่ สามสิบ แต่ถ้าทุกคนซื้อในราคา สองเก้าเก้า เนี่ย มันก็จะเริ่มต้นที่เลเวลหนึ่งนะคะ ถ้ายิ่งจ่ายเยอะมันก็ยิ่งแบบมีสิทธิ์ได้รับแบบ มันจริงๆอ่ะ เราก็เคยซื้อแบบ สองเก้าเก้า นะ แล้วมันก็คุ้มนะทุกคน แต่ต้องแบบขยันเล่นนิดนึง สำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะคะ แนะนำซื้อไปเลย ห้าสี่เก้า และพิเศษนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยซื้อ Valor Pass ก็ตรงคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอาจจะเป็นในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เปลี่ยนไปยัง แต่ก็ขอถูกสุดนะคะ ให้ สองเก้าเก้า เหมือนเดิม ยังไงก็คุ้มอ่ะ สองเก้าเก้า ทุกคนดูดิ เฉลี่ยสกินละ ร้อยคูปองได้คัมภีร์ขั้นสูงได้อะไรอีกคุ้มมากนะคะ แล้วสกิน Valor Pass ซีซั่นนี้คือสวยมาก ใครไม่ซื้อคือพลาดนะคะ คือเราก็ต้องบอกตัวเองหน่อยนะ เพราะว่า เก็บตังค์ก่อนนะคะ โอเค รอพี่นะคะน้อง รอพี่ เนี่ยก็มาทำภารกิจอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ชนะโหมดจัดอันดับเล่นโหมดจับคู่อะไรอะไรอะไรใดๆก็ว่าไปนะคะ คลิปนี้ก็จะมารีวิว Valor Pass ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะคะ สรุปและเข้าใจประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบนะคะช่วยกดแชร์กดไลค์ตามกดเปิดกระดิ่งนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ